ดูแลชิดใกล้ ตั้งใจทำดี ไม่เคยหลบหนี หน้าที่คืองานเทศบาลของเรา มีความมุ่งมั่น ตั้งใจเพื่อสร้างสรรค์บริการเพื่อปวงประชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการเที่ยวไปกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ช่วงเทศบาลชวนชิมผ่านทางเคเบิลทีวีเช่นเคยค่ะ ถ้าพูดถึงจังหวัดกาฬสินธุ์มีของดีของฝากมากมาย และยังรวมถึงร้านอาหารที่มีรสชาติอร่อยที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก และวันนี้ดิฉันก็ยืนอยู่ร้านก๋วยจั๊บอุบล ซึ่งที่นี่ก็เป็นหนึ่งร้านที่มีสูตรเด็ดความอร่อย ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปและความพิเศษของเส้นที่เหนียวนุ่ม ส่วนรสชาติจะเป็นอย่างไรนั้นบรรยากาศในร้านจะเป็นอย่างไรนั้น เราตามไปชมไปชิมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันก็ได้เข้ามาถึงร้านก๋วยจั๊บอุบลนะคะ และดิฉันก็นั่งอยู่กับพี่นางค่ะ สวัสดีค่ะพี่นาง
สวัสดีค่ะ
พี่นางเป็นเจ้าของร้านก๋วยจั๊บอุบลนะคะซึ่งถือได้ว่าก๋วยจั๊บอุบลเรานี้เป็นร้านที่ขึ้นชื่อของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยทีเดียวเพราะว่าได้ข่าวมาว่าคือร้านเราคือพิเศษด้วยความของพิเศษความพิเศษเส้น
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ที่เหนียวนุ่มที่ไม่เหมือนที่อื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และยังมีน้ำซุปรสชาติที่กลมกล่อมด้วยนะคะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะที่จะมารับประทานก๋วยจั๊บที่นี่นะคะ ต้องขอแนะนำว่าต้องชิมก่อนปรุงใช่ไหมคะเพื่อเราจะได้ชิมรสชาติที่อร่อยของน้ำซุปนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
ค่ะ คือพี่นางคะที่พี่นางทำมาเนี้ยสองเมนูนี้มีนอกเหนือจากมีเมนูอื่นไหมคะ
มีค่ะมีข้าวต้มมีมาม่า
ค่ะ
มี วุ้นเส้นด้วยนะคะ
อ๋อถ้าพูดถึงว่า
ค่ะมีก๋วยจั๊บนะคะ
ก๋วยจั๊บนี้นะคะร้านก็คือถือเป็นอาหารที่แบบเป็นเหมือนถึงเป็นอาหารด่วนจานด่วนเลยทีเดียวเพราะถ้าเกิดมารับประทานก็คือใช้เวลาในการทานก็คือแป๊บเดียว
ใช่ค่ะใช่ แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวก็ได้
ไม่ต้องนั่งรอนาน
ค่ะก็ได้ทานแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมคะ นี่คือหน้าตาของก๋วยจั๊บถ้าพูดถึงว่ารับประทานถ้วยนี้นะคะ ขอบอกว่าอิ่มยิ่งกว่าข้าวอีก
<laughs> ใช่
ถ้าเกิดว่ามาหิวหิวอย่างเงี้ยได้เห็นแบบรับประทาน อิ่มแน่นอนค่ะด้วยความของเส้นนี้นะคะ เส้นจะเหนียวนุ่มมากเลยใน ก็คือถ้าพูดถึงว่าเราให้แบบ จุใจกันไปเลย มีทั้งหมูแดงใช่ไหมคะพี่นาง
ค่ะ ค่ะอิ่มค่ะ
มีทั้งหมูแด
แดง
ง มีเขาเรียกเป็นหมูเด้งใช่ไหมคะ
หมูเด้งค่ะเป็นหมูเด้งค่ะ
หมูเด้งแล้วก็มีไข่
แล้วก็หมูยอ
มีหมูยอด้วย
ค่ะ
ถ้าเกิดพูดว่านะคะ ถ้าเกิดราคาก็ไม่แพงด้วย
ค่ะ
รับประทานถ้วยหนึ่งนี่คือสามารถอิ่มเลยเพราะถ้าเกิดเห็นอย่างที่เห็นนะคะ
ค่ะ
ที่คุณผู้ชมได้เห็นตรงนี้นะคะ คือถ้วยนี้นะคะ ไม่อิ่มก็ไม่รู้จะว่ายังไง แต่ถ้าเกิดคนรับประทานน้อย ต้องขอบอกว่าเหลือแน่นอนนะคะพี่นางคะแล้วร้านเราเปิดปิดกี่โมงคะ
ค่ะค่ะ 35 เปิดประมาณ6:30ค่ะถึง7 โมง
เปิด6:30เหรอคะค่ะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงว่าก็คือ
7 โมงนี้ได้ทานค่ะ7 โมงนี้มาเลยค่ะได้ทานแน่
ถ้าพูดถึงว่าก๋วยจั๊บนี่นะคะเป็นถ้าพูดถึงว่าก็เป็นอาหารเช้าเป็นอาหารเช้าเลย
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการนะคะ
ค่ะ
อยากรับประทานอาหารเช้าก๋วยจั๊บนะคะ ก็คือสามารถแวะมารับประทานที่นี่ได้นะคะ คือร้านเราเปิดตั้งแต่6:30เลยทีเดียว7
ค่ะ
โมงก็คือสามารถรับประทาน
ค่ะ
มารับประทานได้เลย ถ้าพูดถึงว่าเอาอย่างเงี้ยตกลงว่ามา7
ค่ะ
โมงดีกว่ามา7 โมงนี่คือได้รับประทานชัวร์เลยใช่ไหมคะ
มา7 โมงดีกว่า ค่ะถึง5 โมงเย็นนะคะ
อ๋อร้านเราเปิดนะคะ เปิดตั้งแต่6:30นะคะ จนถึง5 โมงเย็นนะคะ
จ้ะ
ถ้าพูดถึงว่าก็อิ่มกันไปเลยทีเดียวพี่นางคะพี่นางมีอะไรจะแนะนำกับคุณผู้ชมไหมคะร้านเราตั้งอยู่ตรงไหนมีเบอร์โทรศัพท์อะไรบ้างคะ
ค่ะ เหรอคะ ตอนนี้ร้านเราตั้งอยู่หน้าวัดสว่างคงคานะคะมีไดโนเสาร์2ตัวนะคะถ้ามาถึงแถวนี้จะรู้เลยว่าร้านก๋วยจั๊บแถวนี้มีร้านเดียวที่อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะคือคุณผู้ชมมานี่นะคะ
ค่ะ
คือจะสังเกตได้ง่ายๆอยู่ตรงวงเวียนไดโนเสาร์
จ้ะ ค่ะ
ไดโนเสาร์2ตัวจะตั้งเป็นสง่าถ้าเกิดคุณผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะที่กำลังชมรายการเที่ยวไปกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ของเราตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดอยากรับประทานก๋วยจั๊บอุบลชอบรับประทานก๋วยจั๊บอุบลนะคะ
ค่ะ
ทางรายการต้องขอแนะนำคุณผู้ชมมารับประทานก๋วยจั๊บอุบล
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่วงเวียนไดโนเสาร์เลยทีเดียว คือร้านนี้ถือเป็นร้านที่มีเอกลักษณ์ในความโดดเด่นของเส้นความอร่อยของเส้นที่เหนียวนุ่มด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 รับประกันความอร่อยเลยค่ะ <laughs> รับประกันความอร่อยเลยค่ะ
รับประกันความอร่อย ต้องขอบอกว่ารับประกันความอร่อยเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ แล้วร้านเราปิดวันไหนบ้างคะ มีวันปิดไหมคะ
ไม่มีวันปิดค่ะนอกจากติดธุระนะคะ
อ๋อ ถ้าเกิดคุณผู้ชมมารับประทานนะคะ ถ้าเกิดมาวันไหนต้องขอบอกว่าเจ้าของร้านติดธุระจริงๆค่ะ
ค่ะที่ใช่ไม่หยุด
ถ้าเกิด พูดถึงว่าก็ไม่มีวันปิดแต่ถ้าเกิดผ่านมาอยากมารับประทาน
ค่ะไม่มีวันปิด
คือวันนั้นต้องขอบอกว่าติดธุระจริงๆเลยต้องปิดใช่ไหมคะแต่ถ้าปกติก็คือเราก็
ค่ะค่ะ ขายขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันใช่ไหมคะ
จ้ะ
ต้องขอบอกว่าลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะค่ะ
เยอะเลยทีเดียว ถ้าเกิด
ค่ะ
ว่า ถ้าพูดถึงว่าร้านก๋วยจั๊บอุบล ไดโนเสาร์วงเวียนไดโนเสาร์ไม่มีใครไม่รู้จักในจังหวัดกาฬสินธุ์ต้องมาที่นี่ที่เดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะต้องมาที่นี่ค่ะค่ะ
ค่ะถ้าเราพูดแล้วเราก็ขอชิมกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ชิมนี่คือถ้าพูดถึงว่าความโดดเด่นของร้านก็คือเมนูหลักที่คุณผู้ชมมารับประทาน ก็คือจะเป็นก๋วยจั๊บอุบลใช่ไหมคะ
ค่ะส่วนมากเขาจะสั่งก๋วยจั๊บอุบลกัน
อืม
ถ้าใครอยากกินก๋วยจั๊บก็มาเลยนะคะ
อ๋อ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ
รับรอง
อิ่มอิ่มจริงๆ เยอะมาก
<chuckles> เยอะมากค่ะเยอะจริง
ต้องขอบอกนะคะว่าต้องชิมก่อนปรุงจริงๆ
อร่อยมาก
อร่อยค่ะน้ำซุปอร่อย แล้วตัวเขาเรียกหมูเด้งอะค่ะ หมูเด้งนี้นุ่มมาก
ค่ะ
แล้วพอทีเนี้ยนี่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับเลยนี่คือตัวของเส้นใช่ไหมคะเส้นที่อร่อย
ใช่ค่ะ ใช่เส้นจะเหนียวนุ่มค่ะ
เส้นนุ่มจริงๆอะค่ะ เหนียวหนึบอร่อย แต่ขอบอกที่สำคัญคุณผู้ชมมารับประทานก๋วยจั๊บอุบลที่นี่ต้องขอเน้นเลยว่า ชิมก่อนปรุง เพราะตัวน้ำซุปนี่กลมกล่อมกันมากอร่อยมากแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมจะชอบเผ็ดหรือหวาน ก็สามารถเติมได้นิดหน่อยแต่ถ้าบอกว่าไม่ต้องปรุงเลยก็ได้อร่อยจริงๆค่ะ
ใช่ ใช่
และอีกถ้วยหนึ่งนะคะก็จะเป็นมาม่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่คือมาม่า เนี่ย โอ้ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือจะเป็นมาม่า
เส้นมาม่า
เส้นมาม่าครับมันก็จะมีเป็นเส้นก๋วยจั๊บเส้นมาม่าแล้วก็มีเป็นวุ้นเส้นใช่ไหมคะ
จ้ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดชอบรับประทานแบบไหนก็คือ
ก็สั่งได้เลย
สามารถเลือกได้สั่งได้เลยทีเดียวนะคะ
เลือกได้สั่งได้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะหรือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะที่กำลังมองหาร้านอาหารรับประทานนะคะหรือว่าท่านใดที่ชอบรับประทานก๋วยจั๊บอุบลนะคะทางรายการเที่ยวไปกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะคะต้องขอแนะนำคุณผู้ชมมารับประทานก๋วยจั๊บอุบลนะคะวงเวียนไดโนเสาร์ร้านนี้ ขอบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักสูตรเด็ดความอร่อยร้านเราเปิดมานานยังคะ
ค่ะ 10 12 13 ปีได้แล้วค่ะ
อ๋อถ้าพูดถึงว่าก็นานนะคะ
นานค่ะนาน
12-13 ปีนี่นานถ้าเกิดชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ถ้าไม่รู้จักนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะทางรายการนะคะต้องขอแนะนำคุณผู้ชมมารับประทานมาชิม ถึงความอร่อยของก๋วยจั๊บอุบลที่นี่เลยทีเดียวและที่นี่เรายังมีป้ายการันตีถึงความอร่อยคือป้ายกินฟู้ดกูเทสรับประกันด้วยคุณผู้ชมมารับประทานที่นี่ไม่ต้องกลัวผิดหวังรับประกันได้ทั้งความอร่อยทั้งความสะอาดของอาหารเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการเทศบาลชวนชิมนะคะต้องขอขอบพระคุณพี่นางมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลย
ค่ะที่ให้เกียรติทางรายการได้มาชิมก๋วยจั๊บที่อร่อยนะคะและได้มารู้จัก กับร้านที่พูดถึงที่ขึ้นชื่อของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เลยทีเดียวนะคะ
จ้ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของทางรายการก็หมดลงแล้วส่วนครั้งหน้าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมไปชิมอาหารร้านใดนั้นต้องคอยติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว รายการที่นำคุณผู้ชมมาพูดสนทนาภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนกันนะครับ วันนี้ผมนำคุณผู้ชมมาพูดคุยในเรื่องของการถามว่าคุณชอบรับประทานอะไรนะครับ เราก็ใช้ประโยคง่ายๆนะครับ บอกว่า What would you like? What would you like? ก็ถามแค่ว่าคุณชอบอะไรนะครับ ถ้าเผื่อว่าเขาต้องการชอบหรือทานสลัด ก็จะบอกว่า I would like some salad. I would like some salad นะครับหรือถ้าเราเจอคำถามนี้เราต้องการทานสลัดเราก็พูดง่ายๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ I would like some salad นะครับเราก็จะได้รับประทานสลัดอันอร่อยอร่อยนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
หอการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ สถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์ และเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มีบ้านเรือน ตั้งอยู่ในบริเวณจุดเสี่ยง ถนนในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ สมัครเข้าร่วมโครงการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV มาร่วมกันสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน โดยผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับเงินสนับสนุนรายละไม่เกิน 4,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 043-811-111 043-822-188 และ 043-821-354-6 ต่อ 406